สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ได้เข้ามารับชมในช่องคนละบ้าน เจน X นะครับวันนี้ก็มาให้ดูมอไซค์นะครับอีกรอบหนึ่งเหตุเกิดจาก นะครับ ยางรั่วนะครับยางรั่วยางรั่วก็เนื่องจากนะครับเช็คดูแล้วไม่มีน็อตไม่มี ลวดตำนะครับ เหตุเกิดจากยางอ่อนเกินไปนะครับยางนอกกินยางในนะครับ ฉะนั้นเราก็ เติมลมยางให้ ให้แข็งตลอดอาทิตย์หนึ่งเติมครั้งหนึ่งนะอาทิตย์หนึ่งเติมลมยางครั้งทั้งหน้าและหลังนะครับไม่งั้นก็ยางก็จะรั่วนะครับเพราะมันกัดยางในนะถ้ายางอ่อนปุ๊บยางนอกจะกัดยางในนะครับทำให้ รั่วได้นะครับทำให้ยางในรั่วได้นะครับ แล้วก็ พอช่างเขาใส่ให้ผม อ่าให้ผมใส่ล้อหลังผมเรียบร้อยแล้วนะครับคราวนี้ เหตุครั้งที่สองก็คือผมต้องมาถอดดูนะก็คือโซ่มันตีกับตัวฝาครอบนะครับ นะครับก็คือเสียงอะมันจะดังแก๊ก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 เหมือนโซ่ตีเหมือนโซ่มันหย่อนนะฮะแล้วก็มันจะ แกว่งไปแกว่งมานะฮะแกว่งไปแกว่งมาเวลา เราชะลอหรือเบรกอย่างเงี้ย เบรกปุ๊บเนี่ยโซ่มัน มันหย่อนใช่ไหมมันก็จะแกว่งตัว แต่ถ้าเราเดินเครื่อง ถ้าเราทำเดินเครื่องหรือวิ่งปกติปุ๊บเนี่ย โซ่มันจะไม่หย่อนแต่ถ้าเราเบรกหรือชะลอเมื่อไหร่ปุ๊บโซ่มันจะแกว่งทันทีนะครับโซ่มันจะแกว่งแล้วก็จะตีกับตีกับตัว ตัวฝาครอบนะครับหน้าและหลังนะตัวฝาครอบหน้าไม่ดังแก๊ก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 เราจะรู้เลยนะครับ นะครับ ก็ถ้าเราปล่อยให้โซ่หย่อนปัญหานะครับก็ โซ่อาจจะหลุดออกจากสเตอร์นะครับเราก็ต้องถอด ปัญหาก็คือต้องถอดหมดเลยนะครับถอดหมดแล้วก็มาใส่โซ่ใหม่ ปัญหาที่สองก็คือทำให้สเตอร์หลุดนะครับไอ้ทำให้สเตอร์สึกนะฮะสเตอร์หน้าสึกสเตอร์หลังสึก นะครับอายุการใช้งานก็จะน้อยลง นะครับ แล้วก็ปัญหาที่สามคือโซ่อาจจะขาดได้ถ้าเราออกตัวกระชาก นะครับออกตัวกระชาก นะฮะ นะครับ โซ่เนี่ยมันจะมีกิ๊บของเขานะเนี่ยเห็นไหมกิ๊บกิ๊บตรงนี้คือ เนี่ยกิ๊บตัวเนี้ยก็คือเราสามารถเปลี่ยน เพิ่มข้อหรือลดข้อได้ตรงนี้หรือเราถอดกิ๊บตัวนี้ออกนะกิ๊บล็อกโซ่นะครับตัวนี้ออกปุ๊บเราก็สามารถเปลี่ยนโซ่ให้ อ่า เพิ่มข้อเข้าไปหรือเพิ่ม ข้อโซ่ก็มีตรงนี้นะเนี่ยเขาเรียกเขาเรียกข้อโซ่ นะ จะเพิ่มหรือลดก็อยู่ตรงนี้นะถอดตรงนี้นะครับ นะครับก็จะมีให้ นะครับเขาจะมีมาเลยทุกทุกยี่ห้อนะครับทุกยี่ห้อ นะครับก็ เครื่องมือที่ผมใช้อยู่นะครับก็นี่นะฮะก็เป็นบล็อก นะฮะบล็อก นะครับแล้วก็เป็นประแจแหวนและตายนะครับ ตายก็น็อตที่ใช้ก็ยังเหมือนเดิมนะครับเบอร์สิบสี่กับเบอร์สิบเก้านะครับเบอร์สิบเก้าอันนี้ก็เบอร์สิบนะฮะหางปลานี่ก็เบอร์สิบนะครับ ขั้นตอนนี้ผมตั้งเรียบร้อยแล้วขันแน่นเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะเหลือขั้นตอนที่ต้องใส่ฝาครอบโซ่นะครับโอเค ใส่ฝาครอบสเตอร์เรียบร้อยแล้วใส่ฝาครอบโซ่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทั้งหน้าและหลัง นะครับ ก็ใช้เครื่องมือตัวนี้นะฮะ นะครับ เป็นบล็อกนะครับ อันนี้เบอร์แปดนะฮะอันนี้ใช้เบอร์แปด นะครับ แล้วอันนี้ใช้เบอร์สิบนะครับ เบอร์สิบ ครับ ก็ใส่เรียบร้อยแล้วขันแน่นเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวก็เหลือล้าง นะฮะ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วนะครับ จากจากเคอะก็จากเลอะเทอะนะฮะตอนนี้ก็เอี่ยมนะเหมือนใหม่เลยนะครับ รถคันนี้ สี่ สามสี่ปีแล้วนะสี่ปีแล้ว นะครับ สามสี่ปีแล้วออกตั้งแต่โควิดนะฮะ ก็สะอาดนะฮะ สะอาดเลยนะครับ ครับกิ๊กเลย นะครับ